สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้นะคะเกดจะมาทำยำกุนเชียงนะคะ มีกุนเชียงเหลือมาจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เกดทำข้าวผัดกุนเชียงไว้นะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะกินกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ หั่นพริกนะคะ เตรียมกุนเชียงไว้เลยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นน้ำยำนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ น้ำปลานะคะเนี่ยนะคะ แล้วเกดก็จะตามด้วยมะนาวนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มนะคะ เติมกันได้ไปเลยนะคะ แล้วก็พริกนะคะ หอมแดงนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่กุนเชียงเข้าไปเลยนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายไทยด้วยนะคะ ใส่ขึ้นช่ายไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยแตงกวานะคะ น้ำแตงกวาก็จะออกนะคะ ในเครื่องยำเนี่ยนะคะหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเกดจะกินกับข้าวต้มร้อนๆนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเกดจะให้พ่อบ้านเราลองชิมด้วยนะคะ เกดก็ไม่ได้ทานบ่อยนะคะเนี่ยนะคะ ก็นานๆกินทีนะคะเป็นไงคะยกนิ้วเลยไหมคะ ยกนิ้วเลยไหมคะรอยกนิ้วเลยนะคะเนี่ยนะคะไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน